สวัสดีผม 47 วันนี้ผมได้มาเป็นแพทย์ แล้ววันนี้ผมก็ได้ถูกจ้างให้มาดูแลคนแก่ที่บ้านหลังนี้
โทษทีนะไอ้หนุ่ม ที่ฉันทำให้นายเสียเวลา แต่เธอคงเห็นสภาพของฉันแล้ว สุขภาพของฉันไม่ค่อยจะดี วันนี้ฉันก็เลยจ้างให้เธอมาตรวจหน่อย เข้ามาสิ
จากนั้นผมก็เข้าไปในบ้านลุงแล้วก็ตามลุงไป
เธอคงสงสัยสินะ ว่าถ้าฉันป่วยทำไมไม่ไปนอนโรงพยาบาล ก็เพราะว่าฉันไม่ต้องการไปที่นั่น แต่ฉันจะตายก็ขอตายคาบ้านหลังนี้แหละ
ผมเข้าใจลุงนะ งั้นลุงช่วยไปนอนที่เตียงหน่อย ผมจะเริ่มตรวจอาการลุงละ
โอเคได้เลย
จากนั้นลุงก็ไปนอนรอตรวจอาการ ผมขอดูอาการคุณหน่อย จากการที่ดูอาการลุงกำลังแย่มากเลย เพราะด้วยวัยที่แก่แล้ว ลุงต้องไปที่โรงพยาบาลเพื่อรักษาตามอาการ
ไม่เอาหรอกไอ้หนุ่ม ต่อให้ฉันต้องคลานไป ฉันก็ไม่ไปหรอก
ผมไม่มีสิทธิ์บังคับลุงหรอกนะแต่ถ้าจะเอาแบบนั้น ผมก็ช่วยลุงได้อย่างหนึ่ง
อะไรล่ะไอ้หนุ่มที่ช่วยฉันได้
ผมส่งลุงไปหายมบาลได้จากการที่ยิงที่กระบาลลุง ลุงขอตายคาที่บ้านผมก็จัดให้คาที่เลย